สวัสดีครับ ผมกงเมืองมินครับ พอดีเฟซ เล่นไม่ได้นะครับ พอดีเฟซถูกล็อกนะครับถูก บล็อก เล่นไม่ได้ ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็ช่วยแอดกลับมาเฟซนี้ด้วยนะครับ จะสั้นลงหน่อยนะครับ กงเมืองมินครับ และที่บอกว่าผมปิดเฟซหนีมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ จะพูดอะไรก็พูดไปก่อนเลยครับผมต่อให้ก่อน ผมต่อให้คุณเดินหน้าผมก้าวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะตามหลังคุณเองคุณพูดอะไรพูดไปนะครับ สำหรับเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงนะครับ ที่บอก คุยอะไรไว้อะนั่นแหละครับมันคุณก็พูดไปก่อนเถอะผมต่อให้นะครับ คือเอาง่ายๆแค่นี้ ใคร FC หรือว่าติดตามผมอยู่นะครับแอดกลับมาด้วยนะครับ กงเมืองมินครับ